ช่วงใหญ่เลยครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆสองนิ้ว ยังบ่ทันแก่เต็มที่ปานใดเด้นี่ครับ ต้องใส่ ต้องใส่ตอนมันนำด้วยครับปลาแดก ส่วงเลย ส่วงวะส่วงวะเลยครับ เป็นตอนปลาแดกไอ้ปลากระเดิดนะครับ <laughs> สม เบิ่งนะครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ความแซ่บอีกแล้วมื้อนี้ครับ กับ อบตโชคพาสะแตก มื้อนี้ได้ ส้มมะขามอ่อนมื้อนี้ครับผมหน่วยใหญ่ๆเลย กับแจ่วปลาแดกมื้อนี้ครับใส่หัวหอมพร้อม ขาดบ่ได้เลยคือปลาแดกตอนมื้อนี้ครับผม แล้วก็มีมะเผ็ด ยังบ่จุใจอีกมื้อนี้ครับ หัวหอมอินเดียอีก เบิ่งครับผม ตอนปลาแดกเฮาก็ได้คักอื้อพูดอะ คักขนาดเลยครับผม มามามาเว้าอะไรเซิร์ชแซ่บนำกันสลาลาครับผม อู้มะขามเฮาก็หน่วยใหญ่คักดีครับผม ประมาณสองนิ้วนะครับผม อันนี้ยังยังบ่ทันใหญ่ปานใดได้นี่ครับ ยังอ่อนๆอยู่ มามา ขอลองเบิ่งคำแรกก่อนเนาะ ต้องใส่ ต้องใส่ตอนมันนำด้วยครับปลาแดก อ้าว โอ้มะขามก็ส้มหักกันเลยแล้วครับผม โอ้ส้มเป็นตาหน่ายเลย อืม คักคักครับผม ส่วงเลยส่วงวะส่วงวะเลยครับ อ๋อ เป็นตอนปลาแดกไอ้ปลากระเดิดนะครับ <laughs> สม อ่า สมคักเลยครับ <laughs> โดนๆกินเทื่อครับผม <laughs> เอ้ย ต้องเอาไปตำเนาะครับ ตำใส่กับปูน้อยนี่คือสิคักว่ะ อันนี้ก็เหนียวๆเลยนะครับปู พวงใหญ่เลยครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆสองนิ้ว ยังบ่ทันแก่เต็มที่ปานใดเด้นี่ครับ มาเด้อครับเชิญแซ่บนำกัน ไผบ่ส่วงบ่ซื่นนี่ กินมะขามตัวนี้เข้าไปนี่โอ้ย ส่วงเลยครับ ส่วงวะส่วงวะเลยครับ โอ้ย คักๆ โอ้ เบิ่งนะครับ อืม คักๆครับผม อืม ตอนนี้คักเลยเด้อ ตอนนี้ใส่เผ็ดพร้อม เอ้า อืม มือกะสั่นเนาะ ปลาแดกกระหยำเบิดโตแล้วครับ อ่า หอมซอยก็เป็นหอมแขกนะครับผมหอมอินเดียซอยลงไป จิ้มตาซะเนาะ เผ็ดไปอีกไหมเนี่ย เรียวเบิ่งตาแล้วครับผมจักสมบ่สม แก้ส้มครับผม คำสุดท้ายแล้วครับ จักมะขามพันธุ์หยังครับผม สงสัยพันธุ์เกษตรว่ะหน่วยใหญ่ครับอันนี้เลย ยาวเป็นคืบนะครับ รถ ไอ้นั่นยังพันส่วงเนี่ยลองเบิ่งนะครับผม รับประกันเลย แซ่บอีหลีอีหลอส่วงว่าส่วงว่าเนาะครับผม จังไดคลิปนี้ ผมก็ฝากไอ้ติชมให้ผมนำแน่ครับ เพื่อที่ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไปเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงส่ำนี้แล้วเนาะครับ สวัสดีครับ